เมื่อเจ้าหน้าที่อย.บุกตรวจโรงงานนัสริน วันนี้ก็เป็นวันดีๆ อีกวันหนึ่งของแบรนด์นัสรินค่ะ เมื่อเจ้าหน้าที่ติดต่อมาว่าทางอย.ขอลงเยี่ยมสถานประกอบการนัสริน เพื่อทำสตอรี่ลงอีบุ๊กของอย.ค่ะ เจนเองก็ทั้งกลัวทั้งดีใจทั้งตื่นเต้นทำอะไรไม่ถูกเลยค่ะ นี่ก็เป็นครั้งแรกของเจนเลยค่ะที่เจ้าหน้าที่ของภาครัฐนั้นเข้ามาเยี่ยมโรงงาน แล้วก็เข้ามาสัมภาษณ์เกี่ยวกับความเป็นมาของแบรนด์นัสริน วันนี้มีทั้งเจ้าหน้าที่สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา เจ้าหน้าที่กลุ่มงานคุ้มครองผู้บริโภค เภสัชกรเชี่ยวชาญด้านเภสัชสาธารณสุข พนักงานเจ้าหน้าที่ตาม พ.ร.บ.อาหาร 2522 เจ้าหน้าที่สาธารณสุข และเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลตรัง หลังจากที่คุยรายละเอียดกันเรียบร้อยแล้ว ทางเจ้าหน้าที่ก็ขอเข้าดูสถานที่ผลิตค่ะ ดูกันไปทีละห้องเลยค่ะ ตั้งแต่ห้องเก็บวัตถุดิบ แล้วก็ไปที่ห้องผลิตน้ำจิ้มน้ำข้าวหมก แล้วก็มาถึงตรงนี้จะเป็นห้องบรรจุค่ะ ในส่วนไหนที่นัสรินทำไว้ดีแล้วก็ได้รับคำชมค่ะ แล้วก็ส่วนไหนที่ควรปรับปรุงแก้ไขก็ได้รับคำแนะนำอย่างดีเลยค่ะ พี่เจ้าหน้าที่ก็แอบสงสัยนิดนึงค่ะว่าทำไมแป้งนัสรินนั้นต้องใส่ซองสองชั้น
เมื่อก่อนอะซองมันจะบางกว่านี้ แล้วก็เวลาส่งอะค่ะ เวลาอยู่ในกล่อง กล่องก็โยนไปโยนมา มันก็จะแตก
ใส่ซองสองชั้นแบบนี้ช่วยให้ซองมันหนาขึ้น แล้วก็ป้องกันการกระแทกระหว่างคนส่งค่ะ หลังจากที่ใส่ซองแบบนี้จะไม่เคยมีปัญหาเรื่องซองแตกอีกเลย ถึงห้องสุดท้ายแล้วค่ะ ห้องนี้จะเป็นห้องบรรจุแป้งนัสรินค่ะ พี่ๆก็แอบแซวมานะว่าขอดูเทสลาที่นี่หน่อย ชมโรงงานข้างในเสร็จก็ได้เวลามื้อเที่ยงพอดีเลย เจนก็เลยชวนพี่ๆกินมื้อเที่ยงกันที่นี่เลยค่ะ มาถึงโรงงานนัสรินทั้งทีต้องได้ชิมเมนูนี้ค่ะ เมนูข้าวหมกไก่ทอดหาดใหญ่จากผลิตภัณฑ์ของนัสรินค่ะ กินข้าวเสร็จแล้วก็มาถ่ายรูปรวมกันเก็บไว้เป็นที่ระลึกนิดนึงค่ะ เสร็จสิ้นภารกิจในวันนี้ เจนขอขอบคุณทุกหน่วยงานเลยที่สนใจแบรนด์นัสริน และเลือกสินค้าของแบรนด์นัสรินเข้าร่วมในโครงการนี้ค่ะ